สวัสดีครับอยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาดูสนามแข่ง VNL นะครับในรอบน็อกเอาท์หรือว่า แปด ทีมสุดท้ายที่ตุรเคียกันนะครับ คือผมไปเจอมาใน ไอ จี นะครับจำไม่ได้นะครับว่าเพจไหน คือสนามที่ตุรเคียในรอบ final เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ สีคือสวยงามชัดแจ๋วมาก สนามเขาดีมากเลยนะครับ สวยงามจริงๆ สมกับที่เป็นสนามระดับโลกจริงๆเลยนะครับคือทางประเทศในยุโรปเนี่ยสนามเขาไม่น่าเป็นห่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามแต่เนี่ยสนามจะดูดีแล้วก็ยกระดับมากเลยทีเดียวครับ ทั้งสีทั้งที่นั่งเนี่ยคือดูดีเต็มไปหมด ไม่แปลกเลยนะครับ ที่ยุโรปเขาจัดแข่งทีไรเนี่ยยิ่งใหญ่ตลอดเลยทีเดียว ถ้าเทียบกับเอเชียเราเนี่ยห่างกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ อ่ะสนามในรอบ final ที่ตุรเคียก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับที่นั่งเนี่ยเขาคือแน่นมากเลยทีเดียวกองเชียร์ตุรเคียเนี่ยก็น่าจะแน่นเต็มสนามมากแน่นอนเลยนะครับเสียงโห่เสียงเชียร์อะไรเงี้ยกระหน่ำกระหึ่มมากแน่นอนเลยครับ สาวไทยเราเนี่ยก็ต้องมีสมาธิในการแข่งให้มากเพราะว่าเพราะว่าเราเป็นทีมเยือนจะต้องไปเจอแรงกดดันเอ่อโดนกองเชียร์เขาเนี่ยโห่กันอย่างแน่นอน โดนกดดันอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ สาวไทยเราก็ต้องฝ่าฟันแรงกดดันเนี่ยมันไปให้ได้แล้วก็ผ่านจุดนี้ไปให้ได้ครับ เป็นกำลังใจให้สาวไทยนะ โดยคู่แรกนะครับที่จะเปิดสนามเจอกันจะเป็นทางทีมชาติญี่ปุ่น จะพบกับทีมชาติบราซิลนะครับในวันพรุ่งนี้ สิบสาม กรกฎาคมเวลา สิบเก้า นาฬิการับรองดุเดือดและมันแน่นอนเลยนะครับ คือญี่ปุ่นกับบราซิลเนี่ยเจอกันทีไรฟาดไม่ยั้งทุกทีเลยนะครับ มาดูกันว่าทีมไหนจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นทีมแรกระหว่างญี่ปุ่นและบราซิลครับ เรามาลุ้นกันพร้อมๆกันนะคือรายชื่อทั้งสองทีมนี้นะครับก็ได้ออกมาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็รอติดตาม เพื่อนๆเชียร์ทีมไหนกันบ้างครับ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะสำหรับผมก็เชียร์สาวไทยอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ